สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ถ้าจะให้พูดถึงแบรนด์หูฟัง budget ผมเชื่อว่าทุกคนจะนึกถึง KZ แบรนด์หูฟังราคาเบากระเป๋าเป็นอันดับต้นๆ และในวันนี้ครับทาง KZ ได้วางจำหน่าย KZ ZAT ชุดหูฟังพลังขับ เก้า ไดรเวอร์ ที่มาพร้อมกับสวิตช์จูนเสียง ที่จะตอบสนองการฟังเพลงได้อย่างตรงใจเพื่อนๆมากที่สุด KZ ZAT เป็นชุดหูฟังที่ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบของทาง KZ ที่มีจุดเด่นในการออกแบบหน้า faceplate ที่มีโลหะเป็นเงาวาว จนหลายๆคนคุ้นเคย โดยภายในหูฟังนะครับ ทาง KZ ได้ใส่ไดรเวอร์สูงสุดถึง เก้า ตัว จะประกอบด้วยไดรเวอร์ dynamic หนึ่ง ตัว และไดรเวอร์ บี เอ สี่ คู่จำนวน แปด ตัว โดยไดรเวอร์ dynamic ขนาด แปด มิลลิเมตร ทาง KZ ได้ทำการออกแบบให้ย่านเบสลงได้ลึกขึ้น มีการตอบสนองย่านเบสที่ไวและมีความยืดหยุ่น ด้วยการออกแบบคอย สี่ ชั้น ที่ทาง KZ ได้ทำการปรับจูนได้อย่างลงตัว โดยจะทำงานร่วมกับไดรเวอร์ บี เอ ในรหัส สองเก้าหกแปดเก้า ที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมเสียงในย่านสูง และย่านกลาง และดึงรายละเอียดของเนื้อเสียง ที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน และมีความบิดเบือนที่น้อยที่สุด รวมไปถึงไดรเวอร์ บี เอ ในรหัส สามศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่ง คู่ ที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมเสียงในย่านกลางและย่านสูง และไดรเวอร์ในรหัส สามหนึ่งเจ็ดสามหก ที่จะควบคุมในย่านความถี่พิเศษ ที่จะช่วยดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน โดยงานนี้ครับทาง KZ ได้ออกแบบโครงสร้างของตัวชุดหูฟัง ให้มีการ crossover ทั้ง สาม ย่านได้อย่างแม่นยำ ทำให้เสียงที่ขับออกมา มีความลงตัวและตอบสนองย่านความถี่ได้อย่างแม่นยำ โดยจะมาพร้อมสวิตช์ปรับแนวเสียง ที่จะช่วยจูนในเรื่องของย่านเบสและย่านแหลมให้มีความกระชับขึ้น ซึ่งชุดหูฟังส่วนใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์เสียงได้ จะใช้การถอดท่อนำเสียง ซึ่งเมื่อเทียบกับการปรับจูนผ่านสวิตช์จะมีความแม่นยำในการปรับจูนความถี่ของย่านเสียงได้ดีกว่า โดยเพื่อนๆสามารถปรับแต่งสวิตช์ได้ดังต่อไปนี้ การจูนรูปแบบที่หนึ่งครับ ดันสวิตช์หมายเลขหนึ่งขึ้นไป จะช่วยเพิ่มเบสให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น การจูนแบบที่สองนะครับ ให้เราดันปุ่มที่หนึ่งและปุ่มที่สองขึ้นไป การจูนแบบนี้ครับจะทำให้เนื้อเบสมีมวลที่ใหญ่ Impact แรงปะทะมาเต็มๆ ถูกใจคนที่ชอบย่านเบสอย่างแน่นอน ในส่วนของการจูนในรูปแบบที่สามนะครับ ให้เราทำการดันปุ่มที่สามขึ้นไป การจูนด้วยวิธีนี้จะทำให้ย่านแหลมและย่านกลางมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและการจูนในรูปแบบที่สี่ ให้ทำการดันปุ่มหมายเลขสามและสี่ขึ้นไป โดยการจูนวิธีนี้จะทำให้ย่านแหลมเด่น และดึงรายละเอียดของเสียงแหลมออกมาได้มากขึ้น ได้เวลามาแกะกล่อง KZ ZAT กันแล้วนะครับ มาดูครับว่าทาง KZ ได้ให้อะไรมากันบ้าง ตัวกล่อง KZ ZAT ยังเป็นแพ็กเกจกล่องกระดาษสีดำอย่างที่เราคุ้นเคย เมื่อเราทำการแกะกล่อง เราก็จะพบกับตัวชุดหูฟัง KZ ZAT อยู่ทางด้านใน เรามาดูในส่วนของตัวชุดหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อได้ลองจับตัวชุดหูฟังครั้งแรก ผมสัมผัสได้ถึงความคลาสสิกของตัว KZ ที่หน้า faceplate ของตัวหูฟัง เป็นแบบวัสดุโลหะเงาวาว โดยตัว body หูฟังจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี สาม มิติ จะเป็นสีดำใส มองเห็น driver ภายในแบบลางๆ มาพร้อมขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ทำให้รองรับการอัปเกรดสายได้ มาพร้อมสวิตช์ปรับจูนเสียงทั้งสองข้าง โดยในส่วนของท่อนำเสียงจะเป็นเนื้อเดียวกับตัวชุดหูฟัง โดยในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง เค แซด ได้ให้มานะครับ จะเป็นสายสัญญาณทองแดงชุบเงินเกรด Audio ขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร วัสดุหุ้มสายเป็นยางเกรดคุณภาพทนทานต่อการใช้งาน โดยจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง แบบ ได้แก่สายสัญญาณแบบธรรมดาและสายสัญญาณแบบไมโครโฟน โดยตัวสายจะมาพร้อมหัวสัญญาณชุบทองแบบตัว L ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร มาพร้อมจุกหูฟังแบบซิลิโคน สาม ขนาดเล็กกลางและใหญ่ แถมยังมีคู่มือการปรับจูนเสียงให้เพื่อนๆได้ลองปรับจูนกันนะครับ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ KZ ZAT แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น ในส่วนของแนวเสียง เนื้อเบสนุ่มมีมวล ลงได้ลึกคืนตัวไว Impact แรงปะทะจัดเต็ม dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ย่านแหลมให้รายละเอียดที่ชัดเจน ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล ด้านเสียงร้องมีความชัดเจน แอบถอยเล็กน้อย ตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง ในส่วนของเวทีเสียง มีความกว้างและความลึกพอๆกัน ในส่วนของมิติและการแยกชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างชัดเจน โดยรวมผมมองว่า KZ ZAT เป็นชุดหูฟังที่ฟังสนุก จุดเด่นในย่านเบสที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะทำให้ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก แถมยังรองรับการปรับจูนเสียงได้อีกทำให้มีความหลากหลายในเรื่องของแนวเสียง ถือว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการรีวิว KZ ZAT ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง หรือเพื่อนคนไหนที่ได้ลองแล้ว แวะเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ